สวัสดีครับวันนี้พบกับเราสายตึงอีกเช่นเคยครับผม
ครับสวัสดีครับ
มา สองคนครับสองน้าครับวันนี้มา ลุยคลองกัน
เดี๋ยวมาลุยนะครับ
ฝนตกเมื่อคืนครับ ทางเรียบคลอง มาดูกันครับว่า ปลาจะได้สักเท่าไหร่ เหมือนจะเงียบๆนะ ไป นี่นะครับ เราก็เดินดูเลย จะเป็นยังไงนะฮะ ไม่โดน เงียบในขณะที่ยังที่เราไม่ได้ถ่ายนะฮะ ก็ ปลาขึ้นครับ ไม่ได้ถ่าย นี่ฮะ
ผลงานที่ได้ครับ
ก็พอได้นะไซส์สวยๆครับเดี๋ยวผมจะ
รีวิวอีกทีนึง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับ น่าจะล้อตัวใหญ่นี่แหละ ตัวใหญ่ โดนไหม ไม่โดนว่ะ พลาด มันอยู่ลึก ชมกันไปยาวๆ อยากยิงนะแต่แต่อยากล่อปลาใหญ่มากกว่าว่ะ ว่าอยากอยากยิงเหมือนกันแต่อยากได้ปลาใหญ่ว่ะ นี่นี่ร้อยเต็มเลยนี่ แต่จะล่อปลาใหญ่ไง
เออรอก็ได้เดี๋ยว เดี๋ยวยิงมาก็ได้แต่น้อย
ไม่โดนอีกแล้วไอ้ ไม่อย่างวะ ยิงขึ้นป่าตื้นมาได้นี่ ไม่โดนอีกแล้วครับ เราใจร้อนเกินเพราะว่าปลาลอยเยอะนะ ไซส์หกขีดเจ็ดขีดสบายๆครับวันนี้ ไม่หยุดเลย ฮะ ใหญ่จริงๆนะครับ ทุกคน เลือกไซส์สวยๆฮะ ปลาปลาถือว่าดี แต่เราก็เลือกยิงนะครับ เอาไซส์พอประมาณตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับ น่าจะโดนหรือเปล่า โดน
วิ่งครับวิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
โดนครับ น่าจะโดนหัวเลยครับ
บอก
อ่ะดูครับดู ไม่ขึ้น โอ้ไม่ท่าใหญ่ เห็นในน้ำตัวใหญ่นะครับ เฮ้ย โอ้เกือบหลุด
เดี๋ยวจนเบาหัวละ
ตกน้ำเลย นี่ครับ ก็พอได้นะจ๊ะ โดนเว้ย ไกลๆโดนว่ะ ยิงไกลๆโดนเว้ย โอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่านะอย่านะ ตัวใหญ่แน่เลย มาแล้วครับ กลางตัวครับ ก็พอได้ ใช้สวย ตกอีกแล้วลูกอะ เป็นบางทีป่ะ
ขึ้นฟังคุณทำไม
เฮียรอยเยอะว่ะ มาแล้วครับหมกปลา หมกปลานิลครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ โดยเชฟต้อม
มั่วไปที
นี่ครับหาวไปแล้วหนึ่งดอกครับ
นี่ กล้วยไปตลาดเหรอ ใช่ใช่
แหมผมซดไปแม่ง
ปลาปลาปลาตัวใหญ่เลยอ่ะ
ชิ้นใหญ่เกินวะ
อืมนี่แหละ
ฮะ
นี่แหละ
นี่เลย
ห่อหมกอ่ะ
ปลาสามตัวนะจ๊ะ
ฮะ ไม่ใส่
ปลาสามตัววันนี้ครับ เอาเอาเลยได้อยู่ได้อยู่ เอาแล้วครับพิสูจน์ครับไข่จะเน่าหรือเปล่าครับเฮ้ยทำไมเป็นไง เขี่ยไข่เน่าดีนั่นน่ะ ไข่เน่าไปแล้ว
จบนะมึง
เฮ้ยตอกใส่ถ้วยก่อนวะอันนี้ได้ปะเออ เอารับได้หนึ่งฟองครับเน่าไปแล้วครับ
เกือบไปครับสัญชาตญาณดี
นี่อันนี้ก็เราก็จะเอามา ทำเครื่องแล้วครับ
มันยังไม่เน่าหรอกมันหลวนไปเลย
ห่อหมก
มันหลวนเฉยไม่ถึงกับเน่า
หมกปลานิลครับหมกปลานิล ตีเลย ไม่แตกง่ายหรอกนะไข่แดงอ่ะ นี่นะครับ
สีโคตรสวยอ่ะ
เอาละครับผมเดี๋ยวก็มารอดูกันต่อไปครับ
เดี๋ยวรู้เรื่อง
ปรุงครับ ปรุงไปแล้วลืมถ่ายครับไอ ชูรสรสดีใส่เข้าไปครับแล้วก็มีน้ำปลาร้านิดหน่อยโอเคครับผม
น้ำปลาไม่ใส่ใช่ไหม
อ่าน้ำปลาไม่ใส่แล้วใส่เกลือไปแล้วไหม
ใส่เกลือไปหน่อยแล้ว
โอเคพอละน้ำปลาไม่ใส่แล้ว สีสันประมาณนี้ครับรอเอามาผสม
โอ้ย
เอามาเทใส่ครับผสมครับ เราจะใช้แบบไม่ต้องห่อใบตองครับรอใส่ถ้วยแล้วก็เอานึ่งเลยครับ นี่เป็นสูตรของเราเองฮะทำกันเองครับ
ถ้วยเดียวไอ้มดก็ต้องสองถ้วย
ลองดูถ้วยเดียวก่อน
หนึ่งสองรอบ
ใช่ อ่ารู้แต่ว่าค่ายจะแบบไหนก็
ใบยอ
ไป
ใส่ลองไป
อันนี้ดีไว้
เอาครับ
แต่มวยนะมันมวยสู้ซี่ไง มวยระดับฝีมือระดับนี้เลย
ฝีมือมันสูสีกันนั่นนี่
แต่ลูกอยู่ที่ว่า
อยากทำรอบเดียวจบเลยนะ
ไอ้ประสบการณ์ที่จะดักแนว
อืม เพราะน้ำมันลงล่างอยู่แล้ว
เอาหม้อเดียวให้จบเลยครับ ปลาสามตัว
น่าจะจบครับ จบเลย
กลัวกลัวน้ำมันล้นออกมาไงนะ ได้เรื่องไหมเนี่ย ได้เรื่องไหมเนี่ย
ได้
น้ำมันจะถึงตัวปลาไหม
ไม่เกี่ยวครับ อบอะ
นี่อันนี้ท่อนหัว ปลานิลเราก็หมกได้นะครับ เจไหนได้เขาหมกตั้งนานแล้วเราเพิ่งทำ
อืม สุดอบสุดอบ
อ่านี่เราใช้แบบนี้ไม่ต้องห่อใบตองครับยุ่งยาก
เดี๋ยวรู้เรื่อง
โอเค
โอ้ยเฮียไม่ได้เปลี่ยนน้ำ
โปะเข้าไปครับ อันนี้ทางสูตรสุโขทัยเลยนะครับ
ไม่ใช่
ใบตองหายากครับเราก็ต้องใช้อย่างนี้แหละครับ ในกรุงเทพ
สูตรเราเอง จัดไป จบข่าว จวบ
เอาเปลี่ยนน้ำข้างล่างก่อน
จวบก็ให้
ได้แล้ว เดี๋ยวเอาไอ้เอานั่นคุมข้างบนอะ พอ ไปน้ำ
จำเวลาเลย
เข้าไป
ประมาณกี่นาทีวะ
ตอนนี้สี่สิบครับ เอากี่นาทีอะ ครึ่งชั่วโมง
อืม น่าจะไม่นานหรอก
เรียบร้อยครับ ตั้งหม้อไปครับ รอเวลา แล้วครับ มาดูมาดู ออกไม้ไกล นี่ครับ
อ
โอ้โหื
ม
ได้ไหม
ได้ได้ได้หอม
สุกแล้วนะ
โคตรหอมเลยสุกโลก
เฮ้ยอย่างเงี้ย
สุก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 
มาแล้วครับนี่ครับเดี๋ยวเราเจาะดูข้างบนครับ ร้อนนะ
เรียบร้อย อร่อย
ตามตำรา
อืม
เป๊ะ โอเคครับ
น้ำ